วันนี้เชฟกระทะหลุดจะพาเพื่อนๆไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะแสมสารค่ะ
อะไร ไปดำน้ำกันจ้า
จมแล้วเนี่ย รถโดยธรณีสูบ
เอาเตรียม
เอาแล้วมึงไม่ขึ้นมา
ไม่กูจะยืนไปมันก็จะ
อ่ะ พี่ดูดิตึงๆไปเลยนะ
ตึง
ตรงนี้หมูกรอบเต็ม
ท้ายรถสองแถวเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่คือสมาชิกผู้ร่วมอุดมการณ์ของเรา แอดมินเพื่อนสาวก็มานะแต่เมาอยู่หลังเรือ
เดี๋ยวเชฟกระทะหลุดจะพาเพื่อนๆมาตามหาแอดมินเพื่อนสาวกันนะ ไม่รู้ว่าเมาอยู่ตรงไหน แอดมินเพื่อนสาว
ไปจ้า เรานั่งเรือไปกลางทะเลเพื่อไปดำน้ำดูปะการังกันจ้ะ วันนี้โชคดีค่ะ ท้องฟ้าเปิดอากาศสดใส น้ำทะเลที่นี่ใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ และนี่คือภาพใต้น้ำที่เชฟกระทะหลุดเก็บมาฝากเพื่อนๆค่ะ ปลานีโม่ตัวเล็กๆ น่ารักจิ๋วๆ โลกใต้น้ำนี่มันสวยจริงๆค่ะ